ทำไร่อ้อยนี่ผมมีความสุขนะ เออ ถ้าทำแล้วมีความสุขผมว่าอย่าไปทำ
ก่อนอื่นก็อยากจะให้คุณปราโมทแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายปราโมทจันทรเสนาครับเป็นเกษตรกรชาวไร่ ที่ส่งอ้อย
ไม่ทราบว่าทำอ้อยมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
สิบปี
สิบปี
ประมาณสิบ สิบปีเศษสิบเอ็ดปีนี่
ครับ ปีนั้นเริ่มจากกี่ไร่ฮะ
เริ่มจาก ตรงในข้างหลังเนี่ยมันมันมีพื้นที่อยู่ประมาณยี่สิบไร่
อ๋อยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ก็เลยก็เลยลองทำดู
อ่า
ลองทำดู
อ่าเริ่มจากยี่สิบไร่
ครับ
จนปีที่แล้วนี่ปลูกอ้อยทั้งหมดกี่ไร่ครับ ที่ตัดเข้าหีบฮะ
ตัดเข้าหีบปีที่แล้วอ้อยไม่เยอะได้ประมาณ แปดพันกว่าตันครับ
จากพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับ
เป็นของตัวเองประมาณ สามร้อยไร่ สามสามกับสี่ร้อยไร่ส่วนมากก็จะเป็นของลูกไร่
อ๋อ อื ม อืม
ของลูกไร่ที่เขา มา มาส่งอ้อยด้วย
อ่า หลังจากเราตัดอ้อยเสร็จไปแล้วน่ะ มีวิธีการจัดการบำรุงอย่างไรยังไงบ้างฮะ มีหลักการยังไงบ้างบำรุงตอต้องต้องมีมีจัดมีหลัก
ก็ ต้องดูก่อนว่า
ฮะฮะ
ตอมันขึ้นสวยไหมมันดีมันพอจะเอา
อืม
ไว้ไว้ต่อได้ไหมลักษณะอย่างนั้นนะ
อืมอื ม
ถ้า
ครับ
ดูดูมันขึ้นก่อนหลังจากตัดไปแล้วถ้ามันขึ้นมาเอออ้อยสวยอ้อย หน่อขึ้นเยอะอย่างนี้ก็
อ่า
บำรุงต่อ
ถึงได้ รถรถ
ครับ
คูโบต้าเข้ามาอ่าอ่า
ครับครับ
ไม่ทราบว่าเอามาใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ใช้ดีครับ
อ่า
ใช้ดีใช้
อืม
ได้ทุกอย่าง ไถก็ได้ฉีดยาก็ได้
ครับ อ่า
เออมันรถมันมันพอดีมันเข้าร่องอ้อยได้ด้วย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอ้อยโตมาหน่อยผมก็ใช้ยี่สิบสี่แรงแต่ถ้า
ครับครับ
รุ่นสี่สิบเนี่ย ผมก็ใช้ช่วงอ้อยยังยังไม่โตยังไม่สูงเท่าไหร่ก็ค่อมร่องแล้วก็ใช้คาดหญ้าคาดอะไร
ถ้าโรงงานมีพันธุ์อ้อยใหม่ๆสนใจไหมครับ
ผม เป็นชาวไร่ที่ เสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆไม่ว่าจะเรื่อง
อ๋อ
พันธุ์อ้อย
อืมอืมอืม
เรื่องเครื่องมือเครื่องจักรอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ ไม่เฉพาะพันธุ์อ้อย
ครับ
เทคโนโลยีอย่างอื่นด้วยสุดท้ายเนี่ยนะอยากจะให้คุณปราโมทฝากถึงชาวไร่ในเรื่องในเรื่องของการการการทำไร่ต้องต้องต้องยังไงบ้าง
เทคครับ ระดับแรกคือใจครับ
อืม
ใจใจต้องมาก่อนร่างกาย
ครับ
ใจแล้วก็ร่างกายต้องมีใจรักในอาชีพนี้
อ่า อ่า
ก็ ผมทำงาน ผมทำงาน ทำไร่อ้อยเนี่ยผมมีความสุขนะ เออ ถ้าทำแล้วมีความสุขผมว่าอย่าไปทำ ถ้าผมมาไล่ผมมีความสุข
อ่า
ผมมาเห็นนู่นเห็นนี่บางทีผมทำเองผมขึ้นรถเองผมไถเอง
อ่า อ๋อทำเองเลยลงมือทำเอง
บางที
เอาบางครั้ง
บางทีครับบางครั้งบางครั้ง
อ่า ครับ
บางครั้งลูกน้องมาอยู่ผมก็จับรถเขาไปทำ แล้วมันมีความสุข
อ่า
นี่แหละ ชาวไร่ ต้องมีความสุขในการทำ ผมว่าอาชีพไร่อ้อยนี่ถ้าทำดีๆนี่ไม่มีขาดทุน เราต้องศึกษาหาข้อมูล
อืม
ศึกษาหาความรู้
ครับ
ผมว่าดีโรงงานน้ำตาลไทยอุดรเป็นโรงงานทำพันธุ์อ้อยใหม่ๆ
อ่า ครับ
เบอร์ใหม่ๆอย่างนี้
ครับ
<laughs> เป็นสิ่งที่ดี
ได้ อ่า
ถ้า อย่างขอนแก่นสามอย่างนี้นะ
อ่า
อนาคตข้างหน้ามันก็ไม่แน่ถ้ามันขาวไปหมดอย่างนี้นะแล้ว
อ่า ใช่
มันไม่มีพันธุ์อ้อยรับรองรองรับ
ถูกถูก
อ่าขึ้นมา เป็นผมว่าไทยอุดรเป็นโรงงานที่ นำสมัยเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> แนวนะ
ก็เราก็ต้อง เดินควบคู่กันไปกับชาวไร่นั่นแหละครับมา
ครับ ครับ ครับ